สวัสดีค่ะ วันนี้เฟยจะมาสอนวิธีการเข้าใช้งาน ครบทุกฟังก์ชันเต็มรูปแบบของธนาคารกรุงเทพนะคะ หลายๆคนสมัครมาแล้วและเราเข้าใช้งานไม่ได้ มันขึ้นหน้าจอแบบนี้ ทำยังไงก็ทำไม่ได้ โอนเงินยังไงก็โอนไม่ได้ อ่ะ เดี๋ยวเรามีวิธีการยังไงไปดูกันค่ะ อันดับแรกเลย เรามาที่หน้าตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ เสร็จแล้วก็เสียบบัตร เอ ที เอ็ม เข้าไปที่ตู้ได้เลยนะคะ วิธีการนี้จะเหมาะสำหรับบุคคลที่มี เอ ที เอ็ม อยู่แล้ว แต่ถ้าในกรณีที่คนไม่มี เอ ที เอ็ม อันนั้นเดี๋ยวให้ติดต่อที่สาขาที่เราสะดวกได้เลยนะคะ อ่า วิธีการนี้เรากดรหัส เอ ที เอ็ม เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะขึ้นหน้าจอให้เลือกภาษา และเราก็กดไปที่ภาษาไทยค่ะ กดไปที่ภาษาไทยเสร็จแล้ว ซ้ายมือด้านบนสุด มันจะมีบริการ M-Banking เราก็กดเข้าไปได้เลยนะคะ ในส่วนนี้ ทีนี้หน้าจอนี้มันจะเป็นคำเตือนบริการต่างๆนะคะ เราก็กดต้องการทำรายการ พอกดทำรายการต่อไปแล้วมันจะให้เราเลือกฟังก์ชันที่เราต้องการที่จะแก้ไขในแอป M-Banking ธนาคารกรุงเทพนะคะ สำหรับอันนี้ให้เราเลือกเป็นอันที่สาม ขอใช้บริการเต็มทุกรูปแบบ กดเข้าไปเลย พอกดเข้าไปเสร็จแล้วให้เรากดตกลงอีกทีหนึ่งนะคะ หน้าจอนี้ให้เราใส่หมายเลขโทรศัพท์มือถือปัจจุบันของเรานะคะ หลังจากที่เราใส่เรียบร้อยแล้ว เราก็กดต้องการได้เลยนะคะ พอหลังจากนั้นนะคะ หน้าจอมันจะขึ้นว่าขั้นตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดต้องการอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากที่เราทำหน้าตู้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราเข้ามาที่หน้าจอแอปพลิเคชันของธนาคารกรุงเทพอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอเข้าไปมันก็จะให้เราใส่รหัส พอใส่รหัสเรียบร้อยแล้วมันจะขึ้นหน้าจอแบบนี้ คุณสามารถใช้บริการครบทุกฟังก์ชันนะคะ เสร็จแล้วให้เรากดดำเนินการต่อไปได้เลยนะคะ ตามหน้าจอที่เฟยกดได้เลย หลังจากนั้นเราก็มาลองทำรายการโอนได้เลยนะคะอ่าลองโอนดู นี่ทีนี้อันนี้ก็คือทำรายการครบทุกฟังก์ชันเรียบร้อยแล้ว โอนได้จ่ายเงินได้ อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฟยทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ หรือใครอยากรู้เรื่องอะไรสามารถพิมพ์ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเฟยหาคำตอบให้